สวัสดีค่ะ
เอาเลยแฟนคลับกับจุดนี้แฟนคลับ
สวัสดีค่ะ จักโมงแล้วอยู่พุ่น น่าจะ
บ่ายโมง
บ่แม่น
ทุ่ม
หกโมง
โมง
หกโมง
สิบห้า
พอดี คุณนั่นน่าจะหกโมง
บอสบอส ลงเวทีสามทุ่มต้องขึ้นกี่โมงคุณเตอร์ งานยี่แปด งานเลี้ยงส่งคนมารถของเฮ็ดงานต้อมติดกับไปเรียน
อ่าลงไปทีสามทุ่มต้องขึ้นกี่โมง standby ทุ่มหนึ่งค่ะ
เล่นจริงๆก็จะประมาณ อุ้ยก็เล่นเลยเนาะทุ่มหนึ่ง
เออทุ่มหนึ่ง
เล่นทุ่มกว่าๆลงสามทุ่ม
สมัครเล่นเล่นเว้นวรรคหรือว่ายาว
ส่วนมากจะยาวค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมง
สองงานที่แล้วเกือบสองชั่วโมง
จะยังมาว่าเกือบไปตั้งเวลามาว่า
ยาว สองชั่วโมงเป็นว่า
ชั่วโมง
สองชั่วโมงเราจะยังบ่เซา
ชั่วโมงครึ่งก็โอเค จะยิงยาวใช่ไหมจะได้บอกเด็กมัน
สองชั่วโมงแล้ว
ยาวเลยค่ะยาวเลย
ยิงยาวให้ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งหยุด
มันเล่นช้าแพลว
ค่ะ
คุยบ้างอะไรบ้าง
ชั่วโมงครึ่งพอ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเราเปิดให้เป็นแพรวพราวสิลงแล้วครูเตอร์ก็เล่นมุกให้พี่แพรว
ส่วนมากคนที่นี่ ชอบเต้นกัน
เอาบอด แม่เพิ่นขอนี่มานะบอดเอาเอาจัดอีก็ได้ตามใจกับจังหวะซะ
อืม
เตอร์ตรงให้
มาดามแพ้วสวยจัง <laughs> เฮ้ยจะสิมาดามอย่างเนาะ
ไปเมืองใดกับไปเมืองใดก็สิเป็นมาดามแล้วมันสิ
นี่ไงมาดามพี่
เมีย
เออ
น้อง
บ่บุญ
ไม่มาดาม
เขาต้องอุ้ย
บ่นี่มาดาม
เอาอันผู้ว่าฝรั่งอ่ะจังไรค่ะมาขอลิ้นมาซิมมากัน
โอ้ย
เต้นน้ำพร้อม
กูเตอร์ไทยแต่ผู้ชายเด้อพี่น้อง
คุณมาเด้อ
ถ่ายแต่ผู้ชายนะคุณเตอร์นี่ไม่ไหวหรอก
ไม่เป็นบ้าหรอ
เออสวยสวยสวยมีแต่ภาพสวยๆนะ ว้าย
ที่ไปร้านข้าว
อาพี่น้อง
สองเพลงนี้สองเพลงนี้
ไปทำกับข้าว
ร่มคักร่มแน่ร่มแห้ง
ลมแห้งลมแบบเกี่ยวเข่าบ้านเฮา
แล้วไอ้เสือมันให้ไปกิน
อุ้ย
เกี่ยวเขาบ้านเฮา
อย่าเอามาชิดหลายมันสิตกมานี่เอาออกไปอีก
หมอมันแสงมันบ่ได้ไง
อ๋อ
แล้วแล้วไอ้
ต้องเฉียง
เอามา
เสือมันให้ทีมงานเข้าไปกี่โมง
มันหามันลมมาสิ
เออ ในในงานดีบ่พะนะ
ที่สุด
เอ็ดดี้ลงไปประกาศโต๊ะข้างล่างเลยนะตอนขึ้นไปนั่งกันนะสี่ห้าคนนะ ไม่ไอ้ดี้จดกับข้าวไปด้วยเพราะห้าทุ่มครึ่งเขาจะไปกินข้าวที่ร้านนะจดจดมีปากกาไหมได้ทำไว้เขาเลย
น้องฮอลแลนด์อยู่เมืองไหนคะ ฮอลแลนด์น่ะแพ้วอยู่เมืองอันอิหยังก่อนล่ะ
เอาอะไรบ้าง เอ่อ
เอา
กะเพรา
อิหยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามให้
ตับ
กะเพราหมูสับหรือไก่สับ
หมูสับ
กะเพราหมู กะเพราหมูสับ
ส้มตำ
ส้มตำอะไร
ห้วย
ส้มตำอะไร
ตำ
ปลาร้าเยียวยาทุกอย่างเท่านั้นแหล้ว
ตำ
ฮะ
ตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
กับตำป่ามีไหมคะ
ส้มตำปูปลาร้ากับตำป่า
โอ้
ตำเป็นไหมตำป่า
ตำซั่วก็ได้
เมนูอ่อนมาเมืองฝรั่ง
เออ เออส้มตำปูปลาร้าก่อนนะ
ระวังแพลวแมนแมนแพลวแพลว
ส้มตำปูปลาร้า
ยำรวมมิตร
เออ มาเมืองฝรั่งต้องสั่งตำบัก
แล้วก็ ยำรวมมิตรทะเล
ยำรวมมิตรค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ
แล้วก็ต้มต้มยำมีต้มยำอะไรบ้างอ่ะ
ต้มอะไรสักอย่างหนึ่ง
บ้านเฮาหมดแล้วว่าซั่น
เออต้มต้มต้มยำทะเล
มามาอยู่มาอยู่ เมืองฝรั่งก็หิวตั้งแต่ตำบักหุ่งปลาร้าปลาแดก
เจ้าแกงอ่อมมันจะเผ็ดไปไหม เออต้มยำต้มยำ
ต้มยำทะเลอันนั้นแหละกี่อย่างแล้วไข่เจียวที่นึง
เลิศ นี่ล่ะไข่เจียวนี่ล่ะ
โอเคแล้วก็ไปเรา เอา จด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  โอเคครับเพราะว่าห้าทุ่มห้าห้าทุ่มครึ่งเขาจะไปถึงที่ร้านก็ กับข้าวต้องเสร็จห้าทุ่มครึ่งแล้วเราก็ไปจัดโต๊ะข้างล่างไว้ โอเคเอาเอาลงไปข้างล่างเลยนะเอาน้ำอะไรลงไปข้างล่างเลยโอเค
เหมือนกันเลยเออ อันนั้นนี่อย่างที่มันมัน
โอเค
ตาฉันน่ะ เอาใส่แว่นก็พิมพ์ไม่ชัด
ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบเก้าค่ะ
ฮะ จิ้มใหม่มันให้จิ้มใส่ไปนี่เอาอะไรเมื่อกี้
บ่ายโมงสิบเก้า
ตำบักฮง
ปูปลาร้าต้มตำ
ย่านมันว่าชัดเจน
ต้มตำปูปลาร้า
ถ้าพูดว่าตำบักหงนี่คงไม่ต้องถามเลยว่าปูปลาร้าไหม
อ่ะบางทีก็ตำไทย ต้มตำปูปลาร้าแล้วก็
ถ้าพูดว่าตำบักหงพี่เสื้อมันเป็นคนจังหวัดไหน
พี่ไก่นั่นติดมันเป็นพี่ไก่ฟองนมมันติดมัน
นครสวรรค์
เนี่ยเนื้อไม่ไม่ลิ้น
นครสวรรค์
เอ้ยไม่ใช่ลิ้นปาก อืมนี่นี่ไหมพี่ซบเนี่ย
ที่โซ่
ได้ยังออกยัง
พี่ซบ <laughs> เล่าคักบ่
ไหนว่า
เก้าคักบ่
เขียนหรือยัง
พี่ซบอ่ะ หักนะแพ้ขอบคุณคร
เริ่มเบลอร์อีกัแล้วอ่ะ
บ อเมริกาปีหน้าค่ะพี่น้อง
บอด
เจอกันแน่นอน
บอดเนี่ยบอดบ่อย เออขาดเบียร์บอก
อันนี้ครับ
เมื่อขาดเบียร์บอกก็เริ่มเอออีกแล้ว
เออ ต้องค่ะ
ตำปูปลาร้า
ของขาด
ลงเบียร์เยอะเลยต้องถึงแล้วนะขาหมูเยอรมันเนี่ยต้องถึงแล้วนะ
แมน
ยำ
กินเบียร์เยอรมัน
ร่างกายมันดูอ่อนแอยังไงไม่รู้มันขาดเบียร์หรือบูด
แมน
ร่างกายดูอ่อนแอพักกันง่อมมาสั่นเนี่ย บ่ได้พระอันนอนกันสองชั่วโมงบ่
คนขับรถเขาก็ขึ้นไปนอนแล้วโทรมาคุณในเขาแล้ว
ตีหนึ่ง
คนในแล้วถ้าจะขึ้น
ตีสองตี
ตำ
ไปนอน
สามตี
ปูปลาร้ายำรวมมิตรทะเลเมื่อกี้อะไรนะ
อันน้องโทรมาว่าลูกไข่ตื่นพององขึ้นนักแต่ตีสาม
ฮะ
ว่าอยากจะบ่ตื่นปลุกสู่คน
เออคอยกันเรียบร้อยแล้วเขาเลยบอก
บ่ตื่นเด้อนี่คุเตอร์นี่
ได้ปลุกเอาบ่
เว้ยคุณปลุกเอาเขาว่าอยู่ว่าคุเตอร์มิด
ไปขอเอา
คุเตอร์เคาะบาด
กำลังนอนกำลังกินกำลังนอนเนาะไปกำลังกินกำลังนอนแต่
เลิศ
จะนอนตีใดเมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ย นอนซ้ำกันตอนมันเพลียไหม
ตีหนึ่ง
เราเก็บกระเป๋าให้
กลัว
บอดก่อนอยู่
กลัวกลัวเออเตอเตอนอนหลังบอดอยู่เพราะเขาเตอเตอเก็บของ
เออ
ตำส้มตำยำรวมมิตรทะเลต้มยำทะเลแล้วอะไรอย่าง
กะเพรา
กะเพราหมู
เอากะเพราหมูสับ
หมูสับ
โอเคไข่เจียวด้วยนะ
เบื่อคนงามเด้กินหอมหมอลำพะนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นบรรยากาศนะคะ นี่พี่สมบัตินะคะ
ครับ
ที่ดูแลอยู่ที่เยอรมันนะคะ
พี่สมบัติกำลัง list เมนูอาหารเย็นให้
ผู้ประสานงานครับ
ผู้ประสานงาน
พี่สมบัติกำลัง list เมนูอาหารให้
ฝากความคิดถึงในห้างคุณก๊อฟ
ค่ะ
ฝากความคิดถึงคุณก๊อฟด้วยนะครับ
คุณนายห้างดูอยู่หรือเปล่าคะนายห้างทวีชัย
ในห้างดูไหมครับ
พี่สมบัติฝากความคิดถึงนะคะ นี่นะคะ จิบกาแฟกาแฟ แม่มาญี่ปุ่นบ้างนะคะภาษาอยากไปอยู่ค่ะ จะไปเที่ยวอยู่ จะรู้แล้วเราจะไปไหนพี่โอซาก้าบ่
อืม โอซาก้าไปโตเกียวบอหรือไปแล้ว
โตเกียวหนูไปบ่อยแล้ว
อ๋อเหรออ๋อโอเค
แต่ว่าน้องโตเกียวยังไม่เคยไปโตเกียว
ถ่ายรีวิวใส่กรอบก็นักแต่เพราะละมัน
โอซาก้าแล้วก็อะไรอีกนะที่พี่เอว่าน่ะ
ฮอกไกโด
ไม่ไม่เอออีกเมืองหนึ่งที่ว่าเป็นเมือง
อ่าฟูฟุ
อยู่ใกล้ๆกันน่ะ
หิมะน่ะ
ฟุกุโอกะ
อ่าอ่า
เมืองนี้น่าไปมันเป็นเมืองเงียบๆแล้วก็
เหมือนขนมเลยขนมเรียก
สวย ฟุกุโอกะฟุกุโอ
โลก
อ่าอ่าฟุกุโอ
กะ
กะ
Everything okay? Can I get you anything else?
โอเค
Yeah, okay.
No can you pay please
Of course.
โอเคไหมบอสแล้วเราก็เดินเนาะ
โอเคแล้ว
อืม แล้วถามมาเจ้าเจอยังอีกบอนบ่
แมนก็คือเป็นการกดดันแบบมีมารยาทอืม
อืม
อืมเรามันได้แล้วน่ะเหรอ
หมายความว่าจะเอาอะไรเพิ่มไหมประมาณนี้แหละ
ใช่ ใช่
ก็
ใช่เขาบอก
เพราะเราโต๊ะใหญ่เพราะ
รู้แล้วว่า
เขาบอกโอเคไหมเอาอะไรเพิ่มไหม
เราโต๊ะใหญ่
โอเคไหมเอาอะไรเพิ่มไหมก็รู้แล้วว่าเรา
หรือบอก ready ready ready
เหมือนทีนี้พูด ได้หมดแล้ว
Very beautiful คนแล้วอืมสวยมากๆพะนะ
ทำให้อร่อยนะ
<laughs> ไปไหนต่อ
ห่วยที่กัดต่อไปเดี๋ยวขาหมู
เดี๋ยวจัก
หาหมู
เยอรมันก็เบียร์ซะละ
จักข้างเนี่ยนางนางอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวบอก
ได
อืม้
เออจะสอบไปแล้วมันมันเพิ่งกินลงไปมันไปกินข้าวมันจะกินได้บ่เนาะ
นั่งได้ ผู้ชายยางไม่ย่อยมันจะหอดขาหมูย่อยเลย
เออก็จะเล่นเยียลงไปละบัดนี้เจ้าก็ได้
เคยบอกเจ้าเลยตัวเจ้าขึ้นเร่งเครื่องแต่
ว่ามาหันกระดกไปเลยนะไป <laughs> จึง กระดกมาเลย
นี่เขาไม่ธรรมดาคนนี้ไม่ธรรมดาคุณต้องใจเย็นที่อยู่กับอะไรเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องใจเย็น
ที่มาว่าใจเย็นจังไหน
แฟนเขาใจเย็นนะ
บ่มีอุณหภูมิเลยน่ะน่ะ
ฮะ
ไม่มีอุณหภูมิเลยพี่ประเสริฐประเสริฐ
ไม่เขาต้องใจเย็น
ประเสริฐมาก
ต้องต้องใจเย็น
อืม แซ่บบ่แนวกินทางพุ่น
เดี๋ยว
อัน แกงเห็ดปวกจ้าทางนี้ว่าซั่น
เดี๋ยวเอาเฟซไปบ้างนะเผื่อไปเมืองไทยจะแวะไปหา
ได้ครับยินดีครับพี่
อืม เอาสัญญาณ
พระรามสามเหรอแถวพระรามสามใช่ไหม
เข้าต้องเข้าใช่ต้องเข้าเน็ตที่ไอ้นี่
แถวโรงแรมเลอบัว
จ้ะแพ้แพ้ขอแล้ว
เข้าแล้วโอเค
อ่าคุณพี่
แต่ใครเยอรมัน
สัญญาณ
ชื่ออะไรนะครับ
พระรามสอง
สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
เออ ของผมแบบภาษาไทยกันเลยสมบัติบรินทร์
ชัดเจนบ่พี่น้อง จะไปกินขาหมูเยอรมันค่ะ
บอกผมมีตังค์หน่อยเจ้าได้ตังค์เหรียญไม้บ้องหัน
เท่าไรเท่าไร
นี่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 
มีมีมีเท่าไรเศษเท่าไร
สิบเซนหนึ่งอ่ะให้เขาไปห้าบาท
โอเคเดี๋ยวให้เขาไปห้าออย
เออให้เขาไปห้าบาทนะ
แบงค์ห้าไม่มี เหรียญเหรียญมีเหรียญ
โอ้ไปว่าปัจจุบันสิแอดเจ้าก็เลยลืมกดไปเดี๋ยว
อืม
เรายังไม่เป็นเพื่อนกันนะคูเตอร์
เป็นแล้วมั้ง
นะเอาเธอเห็นฉันได้เหรอ
เราเป็นตั้งแต่ นานๆแล้วนะครับเตอร์กับบอดเลย
มันไม่ได้เป็น
ตั้งแต่นู้นเลยไหนดูสิ
อ๋อคือที่หาเธอบ่
นี่ครับคุณสมบัติ
ใช่ครับ
ชัดเจนโอเคค่ะ
เอา
รีวิวใส่กรอกเยอรมันให้ให้เป็นนั่นฟังแนวว่าเป็นจังได
เออไส้กรอกเยอรมันอร่อยนะ
ไวไฟ ไวไฟกับแบตเตอรี่หมดเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้เป็นที่สายตาหรอกไม่ได้เป็นที่คอนแทคเดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดเนี่ยเป็นที่แวว
อืม
หยอดตาไหม
ตาเป็นที่สายตา
ลองหยอดตาไหมพี่ไก่
หยอดตาบ่พี่ไก่
ลองก็ได้โอ้เหนื่อย
ฮะ
หลับตาไหมล่ะ
ลองหยอดตามึงบ่
ลองลองลองอ่ะ
มันมีอันแบบเป็นยาก็แบบ
ชัดเจนค่ะชมที่พะเยา
เป็นน้ำตาเทียม ก็เลยคิดว่าพี่ไก่ต้องหยอดเป็นยาถ้าว่ามัน
คิดฮอดป่นกบบ่ว่าซั่น
มันเป็นยังไงมันม่วนบ่
พี่ขอเป็นน้ำตาเทียมค่ะ
คิดฮอดล่ะเนาะ
เครื่องบ่
ไม่เคืองแต่ที่มัว
ฮะ แบบเฟรช
เออแบบเฟรช
อีหลี
แบบไม่ได้นอนน่ะเหรอฉันมา
หยอดขึ้นปุ๊บเฟรชเลย
ในความเป็นจริงคือไม่ได้นอน
หยอดเบอร์
วันนี้ต้องสระผมนะแพรพามาจากมือแล้วเนี่ย อยู่ในมือแพรพามา
ฮะ
<laughs> เธอก็อยู่ได้
เอาจะมาอยู่ได้จะเอาเวลาอะไรไปสา
เออร่อนให้แต่มือพุ่นเอา
แต่ว่าเจ้าบ่
อิหยังก็
บ่ดิ
ได้กินข้าวก็บ่ทันอยู่
ผมร่อนนะ
เธอก็เจ้าก็คืออยู่ได้
เอาคือดีแท้
ได้มือแพรพามา
ผมนั่นบ่
ผมร่อนนะเตอร่อนนะเตอพุ่นเนี่ย
ตีคืออยู่ดีแท้
ผมรอนน่ะทำหลังจากเธอมาวันหนึ่งแต่สระผมมาคือวันสระวันเธอมาเมื่อไปรับเธอสนาม
แม่น
วันที่สิบเก้าลดแล้วเนาะ
บินน่ะ เออสิบเก้า
ตั้งแต่สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบ อยู่เห็นเจ้าไล่ยุบอันนี้โอ้ยตายแล้ว
ยี่สิบสาม หามือแล้วแม่
มีตาญาติเนาะสู มาดามมาดามสุด
อะไรอะไร
มาซาผมสอง
ยินดีว่ะ
โอเค
ไม่มันจะเป็นเย็นๆพี่ไก่ต้องหลับตาไว้ เย็นๆแบบ
เออเหมือนมีความรู้สึกว่าฉันตื่นนอนมาเฟรช
เออนั่นแหละมันจะเป็น
อ่า
feel นั้นเลย
พวกเธอเอาไปหยอดตายามไม่เลยยามแสดงตีมันมาตื่นก็ขึ้นเวที
แม่นะว่าตื่นมันมันสิ แล้วมันก็หายไป
ได้กระดาษทิชชู่มาจากอันกู
อืม
บอกว่าเห็นบ่มีได้ไหมข่อยมีอยู่เอาบ่
พอได้แล้วล่ะ
เอามาตะบานเก่าแม่นบ่
ที่แรกนึกว่ามันลืม iPad
ฮัลโหล
มันอยู่ของ
มาดามแพรวพราว
มาดามแพรวพราว
บอด
เด็ดกว่า
อีหยังก็คือแต่
ว่ามันลืม iPad
อืม
มันอยู่เลิกๆบ้านเตอจกบ่เห็นไงเตอจกซ้ำนี่
อื
เตอก็เลย
ม
เตอร์คูเตอร์
จกเบิ่งในสนามบินโจกลงไปเลยจะ มันดอกเงา
มีด้านเฟซด้วยนะ
อ่า
ขอเฟซด้วยนะ
นะครับ
เห็นหมูน้ำเล้าแน่กูเจอ
เออ ไม่ได้
ได้อ๋อ
ได้โปรดเป็นเพื่อนกับฉัน
ไปทายน้ำกัน
ได้โปรเป็นเพื่อนกับฉัน
มีรูปทายก็คูเตอร์บ่นอ
มีเตอกับมีแตัวาสิลงอ่ะล่ะเตอก็เลยสิถามไปไกลว่าเฟซอีหยัง
เยกสิโพสแล้วกับแขกคูเตอร์เยกสิได้กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งอืม
อ๋อ ถ้ามันเย็นนี่มันก็เป็นช็อกโกแลตแผ่นเลยนะดิ
เอาพี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะสิลงไลฟ์ก่อน บ่ทันมีแนวเว้าข่อยเมีย
ใกล้คนละบอไม่เรื่องไปหลับคุยเลย
ข่อยจักสิว่าหยัง ข่อยเพลีย
อย่าเสืออย่า
ให้เบิ่งบรรยากาศ
อย่าเสือหาเรื่องซื่อ
เออ เดี๋ยวจะไล่ใหม่เดี๋ยวข่อยเพลียข่อยเพลีย อ้าปากบ่ขึ้นแล้วตอนนี้ คืนนี้เจอกันนะคะที่ ร้านอะไรนะคะ
ไทเกอร์
ร้านไทเกอร์บาร์ คืนนี้ที่เยอรมันนะคะไทเกอร์บาร์ไทเกอร์บาร์เออ ไทเกอร์บาร์เยอรมันเมืองเบอร์ลินนะคะ เจอกันค่ะพี่น้อง standby อันเพิ่นเปิดร้านสี่ทุ่ม standby ข่อยก็ประมาณหกทุ่มหกทุ่มกับตีห้ามู่เจ้าหั่นล่ะ เออ กลับมาง่ายไหมคะกินฮอดแล้วค่ะว่าซั่น
ๆนางดีเหมือนเพื่อนสาวฉันเนาะ
เจอกันค่ะคิดฮอดสุขุทุกคนค่ะ